สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะบ้านคุณ ชนทิชานะครับ อันนี้ก็ขึ้นเสาเสร็จละเทเสานะครับ เนียนกิฟนะครับอันนี้เป็นฝีมือของ TK Construction 6395 นะครับ แล้วก็ ทีมงานช่างดีครับเนาะ ฝีมือจริงๆนะครับจะเห็นว่า เสาแต่ละเสานี้ไม่มีการล้มดิ่งนะครับนี่เลยเช็คดูนะครับ โอเคเลยนะครับ ตอนนี้ก็วางแผ่นพื้นอยู่นะครับเนาะ วางแผ่นพื้นนะครับต้องใช้ ไม้ยูคานะครับ หรือเหล็กเนี่ยเป็นตัวรองท้องคานเนาะ ตัวนี้เพื่อที่ไม่ให้ท้องคานมันแอ่นนะครับซึ่ง แผ่นพื้นจะยาวเกินประมาณสัก 4